สวัสดีครับ สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ กับ ผมเขมรัตน์สุธรรมวาทนะครับ จากช่อง KSL RidingSkill นะครับ แล้วก็นี่วันนี้มาคึกคักมาก ชาวแก๊งนะครับ วันนี้ขี่ทางรองต้องลองกันนะครับ ทางรองต้องลอง สมาชิกตอนนี้เพิ่มขึ้นมาแล้วนะ จากเดิมเป็นที่เคยมี สาม ตอนนี้ สี่ ท่านนะครับ แล้วก็มีผมที่ใช้นี่ Yamaha Finn นะครับ คนเดียวเป็นรถ ครอบครัวนะครับ และที่เหลือนี่เป็นแก๊ง แกนฟิลาโนไฮบริดครับ โอ้โหมากันครบนี่ครับ คุณปองครับสต็อปไบค์
ครับ
นะครับ นี่หัวหน้าเผ่าเอ้ยหัวหน้าแก๊ง พี่วสันต์ลิ่มสกุลนะครับ วันนี้มาลุ้นกันว่าพี่วสันต์เนี่ยจะพาเราไปแล้วได้เจอ
ทางหลงต้องลอง
แล้วจะได้เจอไอ้ที่ตั้งใจไว้หรือเปล่า เพราะว่าวืดมาสองทริปติดๆแล้ว
ทางเราชอบหลงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไหมครับพี่อะตอมนี่ครับ
ถูกต้อง
สวัสดีครับพี่อะตอม
หลังจาก สวัสดีครับหลังจากที่โดน
เหมือนเราโดนหลอกมาไงไม่รู้
โดนเชือดไปสองสองทริปแล้วโอ้โหเจ็บใจ
พี่ตอมมาสองทริปแรก โดนทั้งสองทริป
โดนเชือดเลยครับ
เที่ยวนี้เขาบอกว่าจะพาไปดูอะไร
จะพาไปว่ายน้ำด้วย
อ๋อจะว่ายน้ำนะ
จะลงน้ำลงคลองลงอะไรสักอย่างนี่แหละ
ผมว่าเราจะเจอน้ำป่าหรือเปล่าวะ
เดี๋ยว
เฮ้ย เล่นน้ำอ่ะมีสองที่นะครับ
นะ
ที่แรกคือที่น้ำตกกระอางอ่าถ้าจะเล่นก็เล่นได้นะ
อ่า อ่าฮะ
แล้วก็ก็ไปผานางดำเสร็จแล้วกลับมาที่พักเนี่ยที่พักเราก็มีคลองอีกอ่าจะเล่นน้ำตรงที่พักก็ได้
อ๋อ เฮ้ยไปโดดที่คลองดีกว่า แต่ว่าจุดหมายจริงๆคือที่ไหนพี่
น้ำตกกระอางกับผานางดำ
ครับ สองที่นะ
ครับ
ครับผมก็ตอนนี้เราอยู่ที่ปั๊มปตทที่
องครักษ์
องครักษ์อำเภออำเภอองครักษ์จังหวัด
นครนายก
นครนายกเนาะโอ้วิ่งมากี่อำเภอแล้วเนี่ยคือผมตีมาจากคลองไผ่ <laughs> มันก็จะงงนิดนึง
แต่ ก่อนที่เราจะไปถึงน้ำตกกระอาง
อ่า
เดี๋ยวเราไปเติมมื้อเที่ยงกันก่อน
อ่าพี่ตันเลี้ยงครับ
<laughs>
<laughs> ที่นี่เราเคยไปแล้วก็เดี๋ยวหลายท่านที่ติดตามเราน่าจะคุ้นเคยกันแล้ว
อ่าฮะ เช็คอินหน่อยเช็คอินหน่อย
นะครับจะเป็นร้านไหนเดี๋ยวเราจะพาไปเช็คอินพร้อมๆกันไปกันเลยครับ
อ่า อ่าฮะ โอเค ครับ
สามศูนย์ห้าหนึ่งครับจากสามศูนย์ห้าแยกซ้ายออกไปสามศูนย์ห้าหนึ่งครับผม
และตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันบนถนนหมายเลขสามศูนย์ห้าหนึ่งนะครับซึ่งเป็นถนนที่แยกออกมาจากเส้นที่ตรงเข้าจังหวัดนครนายก แยกตรงนี้เนี่ยเราจะเรียกกันว่าแยกบางอ้อ นะฮะก็เส้นนี้จะพาเราเข้าสู่อำเภอบ้านนานะครับถ้าใครที่เคยตามดูคลิปของเรามาก่อนนะจะรู้ว่าเส้นนี้คือเป็นเส้นทางที่เคยพาเราไปสระบุรีก็ได้นะครับออกไปฝั่งโน้นก็ได้
โป่งก้อนเศร้าโป่งก้อนเศร้าตอนนั้น
อ่าไปโป่งก้อนเศร้านะครับที่เราเคยไปกันมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับแต่วันนี้ เดี๋ยวเราจะไปอย่างที่บอกนะครับก็คือน้ำตกกระอางแล้วก็ผานางดำแต่ก่อนจะถึงตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวพาไปหมายรับไปร้านอาหารอร่อยๆนะครับที่เรา
ไปหิวแล้วหิวแล้ว
อ่าหิวแล้วใช่ไหม
หิวแล้วหิวแล้วหิวแล้ว
นี่หิวแล้วนะเขาตะไม้บอกหิวแล้วไปไปไป
เพราะว่าไม่ได้กินข้าวเช้า
แถมแถมนี่มาแล้วมาถึงแล้วที่คุณตันคาเฟ่นะครับใครที่ติดตามกันก็น่าจะพอจำกันได้ว่าเคยพามาบรรยากาศก็ดูแบบ มีทั้งอาหารทั้งกาแฟ ร่มรื่นยิ่งช่วงนี้มาหน้าฝนด้วยนะมันก็จะเขียวชอุ่มไปหมดเลยแต่รู้สึกว่าร้านเขาจัดได้แน่นขึ้นนะ นี่มีร่มมีเต็นท์ให้จอดรถกันเรียงราย ไม่ต้องกลัวเปียกนะครับ ไปดูภายในร้านกัน ตึง นี่ ก็บรรยากาศแบบ มีบ่อน้ำนะแล้วก็มีที่นั่งเยอะมากแต่ว่าของเราเนี่ยพี่วสันต์เขา ไกด์ให้ไปนั่งนู่นเลยในสวนเลยนะครับ ไปดูกัน เฮ้ยผมแอบเห็นแล้วเนี่ย เมนูกาแฟมะพร้าวเฮ้ยเดี๋ยวชิมหน่อยดีกว่า เดี๋ยวชิมหน่อยดีกว่า เพราะเดินทางมาไม่ไกลครับ จากแยกบ้านนาจากแยกเมื่อกี้แยกบางอ้อเนี่ยมาไม่ไกลนิดเดียวเอง
พัทยานครนายก
ก็ถึงแล้ว เอาตอไบค์เขาจองแล้วเนี่ยนี่นี่โต๊ะเราจะกินกันตรงนี้นะครับริมน้ำเลย เป็นไงท่านอ้าวมาลงเรือเหรอวันเนี้ย
บรรยากาศดี ลงเรือ
ใส่เสื้อเวฟมา
ใช่ใช่เพราะเดี๋ยวเราไปลงน้ำไง
เอาเหรออ๋อเตรียมตัวจะโจลงน้ำอ้าวอ้าว
เออ ใช่ใช่ผมเตรียมตัวมาลงน้ำเลย
โอ้เขารอบคอบจริงๆเลย
เออ
นะเอาตามอัธยาศัยครับเดี๋ยวมีอะไรกิน เดี๋ยวจะเอามาอวดกันว่ามีอะไรกินบ้างนะ อ่าอ่า เดอะทรี สี กะอ่างว้าวเฮ้ยดูสวยอ่ะบ้านนี้เปล่า หลังนี้เลยเปล่า โอ้ นี่คือที่พักของเราเหรอเนี่ย ว้าวว้าวว้าว นะก่อนที่เราจะไปที่ น้ำตกนะก่อนเราจะไปเที่ยวกันนะครับทีนี้จะมาแปลกนิดนึงว่าเรามาเช็คอิน ในเรื่องของที่พักก่อนนะครับ เอ่อที่อะไรนะ The Tree สีกระอ่างนะครับอยู่ใกล้ๆนี่แหละถ้าเป็นทางเดียวกับทางไปน้ำตกเลย เดี๋ยวมาดูข้างในนะครับ นี่บ้านหลังใหญ่ ดูสูงได้สูงดีโปร่งครับหลังนี้ ดูที่นอนก่อนนะครับหลังนี้เนี่ย เป็นกลุ่มใหญ่เรานะครับนี่สามแล้วสามเตียงแล้วนี่แอร์หนึ่งตัวไปเลยแล้วฝั่งตู้ครับอีกสองนะครับ แล้วก็ ฝั่งนี้แอร์จะอยู่ด้านนี้นะครับมีโต๊ะประชุมนั่งกินนั่งคุยได้เลยตรงนี้ นี่ผมเตรียมตัวขนาดนี้ถ้าไม่ได้เล่นน้ำนะเนี่ย
รับประกันไม่มีพลาด
<laughs> ไม่มี
ไม่มีไม่มีพลาดพลาดแน่
พลาด จะบอกว่าถ้าที่นี่ไม่ได้นะเหลืออีกที่หนึ่งเดี๋ยวพาไปเล่นกองไผ่
รับตะคอง
ใช่
ได้เล่นแน่ ไปครับ เนี่ยตอนนี้มาที่น้ำตกแล้วนะครับแต่ว่าเราขึ้นไปถึงน้ำตกนะเดี๋ยวจะให้ดูโน่นทางที่เราจะไปคือน้ำตกที่สวยๆอ่ะมันต้องย้อนต้นน้ำขึ้นไปตรงโน้นแต่ว่าตรงนี้ก็อยู่ในชุมชนนะครับแล้วก็เป็นสถานที่เล่นน้ำเขาทำให้ไว้ให้เป็นที่เล่นน้ำแหละแล้วกั้นฝายให้แบบมีน้ำขังลงไปเล่นลงไปว่ายได้นะครับ เดี๋ยวเราไปหาแช่น้ำที่มันไหลอย่างนี้ดีกว่าน่าจะชื่นใจกันเยอะ เย็น ว้าว อู้ เย็นเย็น
โอ้
เย็นมาละ
โห
ใช้ได้เลยนะ มันได้ refresh ร่างกายเลยอะ
โอ้ยแค่นี้ก็สดชื่นแล้ว มันแล้วมัน
มีคนไม่ลงครับมีคนไม่ลงครับไม่ใจครับป๊อต
เดี๋ยวพี่ทาอยู่
ป๊อตครับป๊อต
เขาเมาอยู่เขาเมาอยู่
เมาอยู่โย
แป๊บนึงเดี๋ยว
ดีเวอร์ แค่นี้แหละไม่มีอะไรหรอกชีวิตกับธรรมชาติครับ น้ำสะอาด จากภูเขา ลำธารเล็กๆให้เราได้แช่ อะไรจะดีขนาดนี้ ตรงนี้มันเป็นมันเป็น work แค่แค่ work น้ำตกเล็กๆหน่อยเดียวเองนะผมถ่ายมุมกว้างมันเลยดูเหมือนใหญ่นะครับแต่เดี๋ยวจะให้ดูนะด้านบน นะครับด้านบน เขาอันนี้จริงๆมันมันไม่ใช่น้ำตกธรรมชาติมันคือฝายที่เขากั้นน้ำไว้นู่น
น่าจะประมาณนั้น
นู่นเขาขังน้ำไว้ให้ว่ายเล่นข้างบนนะครับ
โอ้คุณน่าดูเลยโอ้โห
เย็นดีนะ
อีกอย่างนะการเดินทางนะที่ได้มีโอกาส
ขับรถมาเหนื่อยๆครับ มาเล่นน้ำตกแบบนี้มันก็เย็นสดชื่นดี
โอ้ เราไม่เคยได้
มาเที่ยวได้ครับใกล้กรุงเทพ
มีเวลา
ดูดิ
ไม่มีหินเหรอ
เมื่อกี้เราไปโดดน้ำไปเล่นน้ำกันมาแล้วสดชื่นแล้วร่างกาย fresh แล้วอันนี้มันจะมีโปรแกรมหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ พี่วสันต์เนี่ยเขาจะพาไปดูพระอาทิตย์ตก ที่ผานางดำเขาว่ากันนะ อยู่แถวๆนี้แหละใกล้ๆนี่แหละเดี๋ยวเราก็จะขี่รถ Yamaha Finn กับ Yamaha Grand Filano Hybrid ไปนะครับ
สนุกตื่นเต้นนะครับเส้นทางก็น่าจะคดเคี้ยวแล้วก็เป็นเส้นทางแบบ
โอ้สภาพป่าตรงนี้แบบ ชื้นมากอ่ะพื้นนี่เป็นตะไคร่เขียวเลยนะครับ แล้วก็เป็นป่าที่ สมบูรณ์อ่ะ นี่นี่นี่ ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้เลย ที่เขาบอกว่าจะไปกันเนี่ยผานางดำเนี่ย เป็นหน้าผาดำๆเลย โอ้ตรงนี้เวิร์กนี้บรรยากาศดีมากอ่ะเป็นหุบมองออกไปเห็นเลย ว่าแล้วเราก็ไปกันต่อครับ ว้าวข้างหน้า ยังชันได้อีก skill enduro ต้องมาแล้วครับเนี่ย อ๋อ มันมีช่วงขาดอยู่หน่อยนึงครับ ชันทีเดียวครับ จัดว่าชันเลยแหละอ้าวทางขาดอีกแล้วครับ ทางขาดอีกแล้วครับ ที่เห็นข้างหน้านะ Grand Filano Hybrid นะครับนะ โอ้โห เย้ แล้วเราก็มาถึงครับ เย้ Yamaha Finn พิชิตผานางดำครับ กับ Yamaha Grand Filano Hybrid Connected อีกด้วย
ก็ เห็นแล้วก็เนาะ
ดีนะที่ไม่ขึ้นมาตอนบ่าย ดีนะขึ้นมาตอนนี้
อากาศร่มรื่นดีมากเลยบวกกับมีเมฆมีเมฆอยู่
นะ
ปลายนะ อากาศดีมาก
ให้ตากล้องสามสี่ห้าร้อยเขาถ่ายรูปก่อน
หมุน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 
โห slow พอดีแล้วไม่ต้องใช้ซุปเปอร์อ่ะถ้าใช้ซุปเปอร์แม่งยืด่ยาวเลยใช่ป่ะ
นี่ครับผานางดำเย และก็จบที่ Yamaha Finn
ใช้ slow พอดีแล้วพี่
มาได้นะครับ
ฟินกว่าก็โดนกว่า ข้าวก็มีสมัครแล้วถอดเบียร์นี่ก็ใช้ได้แล้วใช่ป่ะ จะถ่ายอะไรเยอะแยะ
และแล้วเราก็มาถึงจุดนี้ครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่ริมหน้าผา ผานางดำนะครับ ซึ่งเคยได้ยินชื่อมาบ้างแล้วแหละ แต่ว่าไม่คิดว่ามันจะใกล้ขนาดนี้ ทางขึ้นก็ชันนะ ถามว่าชันแล้วก็มีทางบางช่วงที่แบบว่าขรุขระ นึกถึงเอนดูโรเลยนะครับ แต่ก็ตอนเนี้ยที่มากันเนี่ยมี Grand Filano Hybrid สามคัน
นะ
กับนี่ Yamaha Finn คู่ใจผมนี่ ผมเอาคันนี้มา ก็ไม่ห่วงนะ เพราะว่าเอาจริงๆก็คือด้วยความที่มันเป็นรถที่เป็นเกียร์ มันมีเกียร์ มีอัตราทดช่วยนะครับ ไต่ขึ้นมาเรื่อยๆ ชิวๆ จับจังหวะ ของเส้นทางมาไม่ยากนะ ไม่ยาก ตอนขึ้นนะไม่ยาก แต่ตอนลงอะระวังนิดนึงแล้วกันนะ เพราะว่าเอ่ออย่างฟินผมเนี่ยมันมี engine brake ไง ผมก็ไม่ค่อยกลัวนะครับ เป็นห่วงกับ Grand Filano เนี่ย <laughs> ระวังเบรกไหม้กันนะครับ ถือเป็นจุดหมายปลายทางครับ ผานางดำแห่งนี้ก็คือเป็นจุดหมายปลายทางของทางรอง ต้องลองทริปนี้เลยแหละนะครับ เราได้มาถึงจุดนี้เป็นไฮไลท์ของสถานที่ที่ ผมว่ามันสวยงามนะ แล้วก็ น่ามา น่ามาให้ได้สักครั้งหนึ่งโดยเฉพาะคนที่ชอบขับขี่รถจักรยานยนต์ท่องเที่ยวนะครับ รถเล็กๆ ซีซีน้อยๆ ประหยัดประหยัดอย่าง Yamaha Finn ก็มาได้สบายๆนะครับ อ่ะ ให้ชมวิวพระอาทิตย์กันสักนิดนึง นี่นี่เรามาช่วงเย็นพอดีเห็นป่ะไม่รู้ เที่ยวนี้พี่วสันต์ไม่หลอกนะครับ พี่วสันต์พามาชมพระอาทิตย์นะครับ เราได้เห็นแล้วนะพระอาทิตย์อยู่ด้านหลังผมนี่ที่ผานางดำนะครับ เอาละครับ ก็เป็นจุดหมายปลายทาง แต่ว่าตอนนี้ก็เย็นย่ำแล้ว เราก็น่าจะ ต้องพักร่าง พักรถกันก่อนหนึ่งคืนนะครับ ก่อนที่จะเดินทางต่อ ส่วน ทางหลักที่จะออกจากทางรองเส้นนี้ของผมจะเป็นหมายเลขอะไร เดี๋ยวไปติดตามกันวันพรุ่งนี้ครับ เมื่อคืนหลับสบายมากนะครับ The Tree สีกระอางนะครับนี่ที่พัก ห้องพักใหญ่มากนอนได้หกคนแล้วก็แบบมีที่ให้นั่งเล่นนั่งกินกันโอ้สนุกครับเมื่อคืนนี้ ก็เป็น อีกทริปหนึ่งที่แบบเออน่ามานะสำหรับคนที่หาที่เที่ยวแบบว่าไม่ไกลกรุงเทพมากนะครับส่วน เรื่องของทางรองต้องลองนะครับผมกับ Yamaha Finn นะครับยังไม่จบภารกิจนะเพราะว่าอ่าเส้นทางกลับบ้านของเรานะครับจะแตกต่างจากพี่ๆเขานิดนึงตอนนี้เพราะว่าผมต้องแยกกลับบ้านที่คลองไผ่เนาะ ก็จะต้องเดินทางจากจุดนี้นะครับยังวิ่งเส้นทางรองและเป็นเส้นทางใหม่ด้วยเป็นทางที่ผมไม่เคยไปไม่เคยใช้ไม่เคยเดินทางนะครับแล้วจะไปเชื่อมทางหลักที่ตรงไหนเดี๋ยวเราไปดูไปพร้อมๆกันกับ Yamaha Finn ครับ เรามาถึงสามแยกแล้วนะครับ ทางที่เรามาเนี่ยมาจากบ้านนาทางด้านซ้ายมือนะครับเดี๋ยวเราจะไปเปิดเส้นทางใหม่นะก็คือไปบ้านชะอมดูจาก จี พี เอส แล้วเนี่ยมันสามารถที่จะกลับไปที่คลองไผ่ได้นะครับ แต่ว่าจะไปออกตรงไหนช่องไหนรูไหนเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันครับว่าทางเส้นนี้จะเป็นไงแต่ดูแล้วไม่แย่นะถนนใหม่อยู่เลย นะครับไปกันครับกับทางรอง หมายเลข อะไรวะเนี่ยจำไม่ได้ และถ้าจำกันได้นะครับเมื่อครั้งที่เราพากันไปโป่งก้อนเศร้านะครับนี่คือแยกที่เข้าไปทางที่เข้าไปทางโป่งก้อนเศร้านะครับอันนี้ย้อนกลับออกมามันมีจุดร่วมอยู่ที่อ่าบ้านชะอมนะครับบ้านชะอมเมื่อกี้นี้นะครับก็จากเนี่ยผมพอเดาได้แล้วว่ามันจะไปเชื่อมตรงไหนนะครับแต่ว่าตรงนี้ผมยังถือว่ายังไม่ใช่ทางหลักแล้วกันนะ ครับผมแล้วเราก็มาถึงจุดบรรจบของทางหลักแล้วนะครับก็คือทางหลวงหมายเลขสองนั่นเองนะครับ สายอีสานพูดง่ายๆนะครับผมกำลังจะกลับไปที่คลองไผ่อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมานะครับซึ่งตัวนี้ก็เป็นจุดบรรจบ และสิ้นสุดการใช้ทางรองนะครับเราออกมาจากที่น้ำตกอ่างนะครับจากนั้นก็มาต่อนะครับเส้นบ้านนาแก่งคอยนะครับ ถนนหมายเลข สามสองสองสองนะครับ แล้วก็มาจนถึงถนนหมายเลขสองณปัจจุบันนี้นะครับก็คือสิ้นสุดเรื่องของทางรองต้องลองนะครับทริปนี้ Yamaha Finn นะครับตอบโจทย์การเดินทางได้เป็นอย่างดี มีสัมภาระเล็กน้อยเดินทางประหยัดน้ำมันขับขี่คล่องตัวนะครับ ทุกเส้นทางมันไปได้ไม่ว่าจะทางง่ายทางยากมันก็จะไปได้ดีกว่ารถประเภทอื่นอยู่พอสมควรนะสำหรับรถประเภทบังลมเนี่ยก็ฝากไว้นะครับสำหรับทางรองต้องลองครับแล้วเจอกันใหม่ทริปหน้าเราจะไปเที่ยวที่ไหนรับรองว่าจะมีเรื่องราวให้ทุกท่านติดตามอย่างแน่นอนกับ KSL RidingSkill วันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ